นโยบายการลงทุนของกองทุน KT-EUROSM เน้นการลงทุนในกองทุนรวมหลักได้แก่ Invesco Continental European Small Cap Equity Fund เพียงกองทุนเดียวโดยเฉลี่ยไม่น้อยกว่า 80% ของ NAV โดยกองทุนรวมหลักเน้นลงทุนในหุ้นขนาดเล็กในภูมิภาคยุโรป แต่ไม่รวมถึงสหราชอาณาจักรหรือ ex-UK Fund ครับ จุดเด่นและโอกาสการลงทุนของกองทุน KT-EUROSM ข้อแรก บริษัทขนาดเล็กในภูมิภาคยุโรปเป็นหุ้นกลุ่มที่ถูก Under Research หรือเป็นกลุ่มที่ถูกมองข้ามโดยนักลงทุนและนักวิเคราะห์ทำให้มีโอกาสในการลงทุนอีกค่อนข้างมาก ข้อที่ 2 หุ้นขนาดเล็กในภูมิภาคยุโรปเป็นบริษัทที่มีแนวโน้มเติบโตได้ดี ทั้งในเชิงของรายได้และกำไรในระยะยาวครับ ข้อที่ 3 บริษัทขนาดเล็กในภูมิภาคยุโรปมีระดับราคาที่ค่อนข้างถูก ไม่ว่าจะเทียบกับตัวเองในอดีต หรือเทียบกับหุ้นขนาดเล็กของสหรัฐครับ คำแนะนำการลงทุน เรามีมุมมองเป็นกลางต่อหุ้นขนาดเล็กในภูมิภาคยุโรป เนื่องจากเรายังกังวลถึงภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่กำลังเกิดขึ้นในภูมิภาคยุโรป แต่เนื่องจากระดับราคาที่ค่อนข้างถูก ทำให้เรายัง wait and see เพื่อรอ catalyst ที่จะเข้ามาสนับสนุนครับ
กองทุนมีความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยน ทั้งนี้กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน โดยดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน ในกรณีที่กองทุนไม่ได้มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน ผู้ลงทุนอาจจะขาดทุนหรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้ ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน